ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะในช่วงของสัปดาห์หน้าเรียกว่าต้องเดินทางตลอดทั้งสัปดาห์ ช่วงต้นสัปดาห์เดินทางไปประเทศจีนเพื่อร่วมการประชุมเอเปกค่ะส่วนช่วงปลายสัปดาห์เองต้องเดินทางไปที่ประเทศเมียนมานะคะร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 ซึ่งอธิบดีกรมอาเซียนเองก็เปิดเผยนะคะว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนก็จะมีการเสนอเรื่องของการเร่งเชื่อมโยงเศรษฐกิจในภูมิภาคความเข้มแข็งภาคเกษตรกรรมรวมถึงการขยายเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนด้วยค่ะโดยเป็นการเปิดเผยจากนายอรรถยุทธศรีสมุทรนะซึ่งเป็นอธิบดีกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศบรรยายสรุปเรื่องของการเตรียมความพร้อมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 ที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมาค่ะโดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและผู้นำอาเซียนจะมีการหารือเรื่องของการพัฒนาประเทศในภูมิภาคอาเซียนภายใต้กรอบความร่วมมือ 11 ด้านทั้งเรื่องความสัมพันธ์และความร่วมมือก่อนที่จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนในปี 2558 ทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการร่วมเป็นประชาคมอาเซียนโดยต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรกรรมร่วมผลักดันให้สินค้าเกษตรมีราคาที่ดีขึ้นยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรเพื่อสร้างความมั่นคงในภูมิภาคโดยจะต้องมีการหารือกับประเทศคู่เจรจาค่ะอย่างประเทศจีนญี่ปุ่นและก็เกาหลีนอกจากนี้นะคะก็ยังเน้นย้ำเรื่องของการเชื่อมโยงเศรษฐกิจภายในภูมิภาคโดยการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ 5 แห่งในปีหน้าค่ะนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าจะเปิดเพิ่มอีก 7 แห่งรวมเป็น 12 แห่งด้วยกันซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียด